กด Subscribe สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Dog Head Escape นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมามีนานหรือยังครับ แต่ผมอยู่ๆมันก็ขึ้นมานะครับ ผมก็เลยอยากลองเล่นดู แต่ผมว่าน่าจะนานแล้วแหละ เพราะว่า 47 M จุด F จุด 7 M <laughs> นะครับ ก็น่าจะนานแล้วแหละแบบนั้นอะเดี๋ยวผมก็จะไปลองเล่นกันเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะไป หา อ๋อเนี่ย นี่อะไรอะ สวัสดีเพื่อน ฉันต้องการให้นายช่วยฉันหน่อย ฉันต้องการให้นายตามหาลูกแมวของฉันทั้ง7ตัว ซึ่งถูกหมาจับไป เมื่อนายช่วยเสร็จแล้วให้เอามาให้ฉันที่นี่ โอเครับทราบ เถื่อนมาก เถื่อนมาก
ภารกิจที่1ตามหากุญแจเขียว
เดี๋ยวผมก็ไปกันเลยนะครับผม โอชี ระวังระวังระวังมันมาแล้ว มันมาแล้ว เอากุญแจเขียว เอากุญแจเขียวไปเลย ไปเลย ไปเลย นี่นี่นี่ นี่แน่ let's go let's go นี่ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะถึงจุดจบของมันแล้ว เฮ้ย ก้าวเดียว ไม่ไกลเกินเอื้อม โอเค ได้แล้ว ตัวหนึ่ง ได้ของแถม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโย
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
นี่ คือแบบจะออกมันก็มาไล่ล่าแล้วนะครับ เพราะว่า หมาพวกนี้มันน่ากลัวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมรีบเข้าดีกว่า เอ้ย ผมรีบ save ก่อน เป็นยังไง อุ้ย obby อีกแล้ว obby อันนี้ obby ส่วนใหญ่นะ พวกด่านพวกนี้น่าเป็น obby อึบ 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 อุ้ยมีบล็อกตกด้วยนะครับทุกคน นี่ผมผ่านแล้ว อุ้ยผมเก่งนะ รู้สึกว่าตัวเองเล่น obby เก่งขึ้นมาทันทีเมื่อเล่นเกมนี้นะครับ ตัวที่สอง เดี๋ยวตัวที่สาม ตัวที่สามน่าเป็นห้องน้ำอ่ะ นี่นะครับทุกคนได้แล้ว นี่เรียบร้อย
แล้วแม่อะ เฮ้ยแล้วแม่อะ
ผมก็จะไป แม่ไม่อยู่
แม่อยู่ไหนกินไก่ไหม
โอ้จะไปรู้ไหม
น้องละ20เอาไหม
ไม่เอาเอาอัดคลิปอยู่
กินไก่ฟรีไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไก่ KFC ชนะ น้องละ20
ไม่เอาแล้ว
ฟรี
โอ้จะอัดคลิป
ฟรีไม่ฟรี
จะอัดคลิป
ฟรีไม่ฟรี ฟรีฟรีฟรี
อ่านห้องนู้นดีกว่า นี่ครับทุกคนผมก็จะกำลังที่จะได้ตัวที่3แล้วนะครับอ้าวมีคนแอดมา ไม่รับดีกว่า นี่ผมโอ้ยหมาดักข้างบนไม่ใช่ทางนี้แหละ น่าจะเป็นทางนี้มากนี่ใช่ผมว่าทางนี้ นี่ไงได้ตัวที่3แล้วนะครับทุกคน เอาเฮ้ยแมวมา2ตัวเลย ไงเป็นไง อุ้ย อีก3ตัวนะครับทุกคน เฮ้ยกุญแจสีเหลืองก็มีเหรอ แล้วประตูอยู่ไหนอะ เจอแล้วครับประตู ผมเกือบตายทุกคน เอากระโดดไม่ได้ อึ๊บ เมื่อกี้ผมเกือบตายทุกคนรอดตายแบบบุดหวิด คือประเด็นคือพวกเราจะกลับไปยังไง ไม่มีตายแล้วต้องเดินกลับเองชัวร์
2,000 years later.
เรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยกว่าจะเอาแมว เหลืองกลับมาให้นี่โคตรยากเลยนะครับเนี่ยยากจริง อ๋อเหลืออีก3แล้ว เราที่ผมเดินผ่านเมื่อกี้ก็ ผมน่าเจอกุญแจสีน้ำเงินนะ อุ้ยสีแดงผมเปิดไปแล้วโคตรดวงซวยนะลุกมานะครับ เอ้ยนี่ผมได้แล้วครับทุกคน ครับ GM กันแกล้ง อุ้ย ด่านนี้คือมันมีตัวหลอกเยอะมากนะครับทุกคน อุ้ยเกือบผ่านไม่ได้แล้วโอ้ เหลืออีก2ตัวนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบผ่านนะครับมันจะมีอันนึงที่โคตรสร้างมาหลอกนะครับโคตรปั่นประสาทนะครับด่านนี้นะประตูส้มจำไว้เลยผม โคตรปั่นประสาท นี่ มันโคตรปั่นประสาทเลยทุกคน ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าอันไหนที่มันเป็นสไลด์ให้โดดลงไป นี่ครับทุกคน มันมีอันนึงโคตรปั่นประสาทเลยทุกคน นี่ผมรอดตัวอันที่2 ต้องเตรียมตัวกระโดดออก นี่ผมตายตรงนี้ผมได้แล้วทุกคน เกือบตายนะครับผม ด่านนี้ผมเล่นนานมากนะ อีกกี่ตัว เลขหนึ่งเหรอ ประตูสีอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวว่าไอตรงนั้นตรงกลางป่ะทุกคน ที่ผมเคยเห็นอะ นี่ทุกคนผมเจอแล้ว อ้าว ยากสุดๆนี่ครับทุกคน ตายแล้วผมก็รีบกลับเลยนะครับทุกคน นี่คือตัวสุดท้ายของวันนี้ โอ้ย นี่คือตัวสุดท้ายของผมนะครับ ผมได้จบคลิปสักทีหลังจากที่ อัดมานานเย้วู้ เราได้แล้วนะครับทุกคน ตัวสุดท้ายโอ้ผมอัดโคตรนานเลยคลิปนี้เดี๋ยวด้วย เย่เอาเว้ย เย่ เฮ้ย
Och spelar lite Dota.
I hear you, man.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
I feel you, man.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi
ถ้าครบติดตัวมีระบำด้วยเหรอ ตึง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 
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อสี่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
เย้ อ้าว เฮ้ย เซอร์ไพรส์ทั้งทีเอามาบักอีกโอ เอาละก็ปิดคลิปเลยกันเอาละครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้ก็ขอ อัดจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเพราะผมอัดโคตรนานเลยคลิปนี้ผมโคตรลงทุนทำเพื่อทุกคนดูนะครับเพราะผมอยากรู้ไงว่า Escape เอ้ย Dog Escape อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อ๋อ Dog Head Escape เนี่ยมันจะยากแค่ไหนผมก็เลยลองดู สำหรับคนที่จะลองเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะแปะชื่อเกมไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเพราะผมไม่รู้มันเอาลิงก์มาอย่างไง แต่ก็สุดท้ายนี้ขอฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เผื่อว่าจะมีคลิปใหม่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ไปแล้วนะครับทุกคนผมเล่นโคตรนานเลยผมไปแล้วบ๊ายบาย บายบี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 